วันนี้นะคะจันเจ้าเมืองช้างพาพี่ๆมารับชมต้นหอมนี่คือต้นพันธุ์หอมที่เรากำลังจะเตรียมจัดส่งให้พี่ๆได้จัดเป็นกองกองกองละหนึ่งโลนะคะ
อัน เรา
เราได้ทำการถอนต้นหอมมาแล้วก็ตัดใบ
ชั่งกิโล
แล้วนำมากองเป็นกองกองเพื่อเตรียมที่จะใส่แต่มีพี่ๆหลายท่านนะคะ
กล่อง
สงสัยว่าหอมหนึ่งโลได้ประมาณกี่กอวันนี้จันเจ้าก็เลยได้มานับให้พี่ๆดูกันแต่ละกองจะไม่เท่ากันนะคะ
วัน นะคะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นเดี๋ยวจันเจ้าจะนับกองนี้ให้ดูนะคะ
แต่
แต่ละกอก็มีประมาณสองต้นขึ้นไปเจ้าจะนับให้ดูคร่าวๆ
แต่ จัน หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
นี่นะคะกองนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ กอและกอก็มีประมาณ
แต่
สอง ต้นขึ้นไปประมาณ
ก็
หกสิบถึงแปดสิบ ต้นอยู่กับขนาดของต้นเล็กใหญ่หอม
ขึ้น ต้น
หนึ่ง โลปลูกได้ประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตะกร้าค่ะ